ช่วยด้วยซอมบี้บุกทุกคนช่วยด้วยซอมบี้บุก
ถ้ามันแตกวิ่งหนีนะ ถ้ามันแตกวิ่งหนีนะเออเดี๋ยวเรามาตีกันตลอดเราก็รู้
มีสองอันมีสองอันเออเออข้างนอกลุงวง
เอาวงมาวงมา วงมา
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 โอ้ตาย
ช่วยช่วยโอ้โหดูโอ้โห้
โอ
ทุกคนช่วยหน่อยช่วยเจาะไอวอหน่อย
เอา เรียบร้อย
โอ้ โอ้เจาะไอวอให้หน่อย สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาทำกิจกรรมค่ะ สร้างห้องเล่นกับคนดูใน stream กันค่ะ กติกาของเรานะคะก็คือ เราจะใช้อาวุธระยะประชิดค่ะ เราจะเล่นกันแบบดูโอนะ เราจะให้มี buddy ด้วยเผื่อล้มจะได้ฉุบกันอะไรอย่างเงี้ย จัดมาคู่กับลุงปลัดนะทุกคนรอบนี้เดี๋ยวมาดูกันว่า รอบนี้เราสร้างห้องจะสนุกกันขนาดไหนค่ะ ใครที่อยากร่วมสนุกกันเนี่ยรอรับชมท้ายคลิปนะครับ ไปกันไปดูกันเลย โอ้ปิ่นโต ปิ่นโตไม่รู้จักซ้อม
ปิ่นโต โตปิ่นโตมาแล้ว
มันจะมาไล่ต่อยเขา ไปค่ะ ไปรอบนี้ ปิ่นโตก็ปิ่นโตเถอะตายด้องมาหลายรอบแล้วปิ่นโตอ่ะ
มันจะมีคนวิ่งตามตูดเราเยอะมากเลย
นั่นดิ ลงใส่ชุดแหละ
ชุดขาวชุดขาว
ขาว
ลงก่อนนี่หวะลงก่อนเลย
ไปดิไปดิ ไปดิ ไปดิ
<laughs>
ทุกคน
เอาดิยิงไม่มีปืนอะเอาเราดิเราวิ่งหนีอย่างเดียวอ่ะมันจะเอาระเบิดมาด้วยนะ <laughs>
อย่าไม่น่าจะได้พันจัดว่า ต้องแบบ
วิ่งไวไปปะ
ก็ลุงบอกเอาวิ่งไวๆไม่ใช่หรอ
ไม่จัดวิ่งไวไปเปล่า
ไวนะไวเนี่ยไวมาก ไปหาฟาร์มไอ้นี่กันดีกว่า
ตามเลย ดูดิมันจะมีใครมาปะ
ฟาร์ม ไม่ไม่น่ามีหน้าบนเขาน่ะ ไปดูเขาไปดูเขาด้วยกัน อยากได้หน้ากาก
มีคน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 
หน้ากากสุด
เล็งที่หัวเล็งที่หัวมัน
ๆว้าย
มันไม่มาเต็มเลย
ลุงไม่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 เอาแล้วไม่เอาแล้วไปดีกว่า ไปดีกว่าลุง
<laughs> เห็นป่ะมันวิ่งตามมาเลยเห็นไหมเนี่ย
ไปดีกว่า
ดูดิ
โอ้
สองปีสองปี
โอ้ดูคน
โอ้ถ้าเราถ้าถ้าเล่นปืนนะเราตายที่แรกกันไหนดูดิ
ไม่ทำไมเขาวิ่งไวกว่าเราอ่ะ ทำไมเขาวิ่งไว
ใช่เหรอ
ไม่ใช่
เฮ้ยเขาวิ่งไวอะน่ะ มันเขาวิ่งไวอะ
วิ่งแล้ว วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว วิ่งแล้ววิ่งแล้ว ว้าว
<laughs>
ว้าว ไปแล้ว เห็น ลุงเพนลุงเพน
ไอตัวนี้วิ่งไวอะเนี่ย
อาฮ่าชนไปดีมีไอวอ
เอ้ยเข้าท่าดีว่ะ
เอ้ย มันได้เฉยเลยจะนึกว่าไม่ได้นะน่ะ
เข้าท่าดีเว้ย
วันนี้นะคะเราจะมาวิ่งแข่งกับพี่ตูนกันนะทุกคนตั้งแถวนะแล้วก็วิ่งตามมา เดี๋ยวเราจะข้ามสะพานบ้านดอนหวายไปก่อนนะคะเสร็จแล้วเราก็จะอ้อมเขา บ้านลุงเขาใหญ่
วิ่งตาเต็มเลยดูดิ
ไอเสื้อฟ้านี่มันใครวะเนี่ยไอออดวะเนี่ยไปแล้วไปอยู่แล้วทุกคน โอ้โห วิ่งดีกว่า ลุงทำไมเราแยกทางกันนะลุง
หนีอย่างเดียวจังหวะนี้
ลุงเลือดจะลดจะตกเขา ลุงลุงจะเจ้าจะจะดีดจะจะดีด
ดีเลยดีเลย
จะจะดีด
อ๋อ
ไปแล้วอย่าต่อยคุย เออไปแล้วสับขาหลอกครับผมไปแล้วครับผมไม่อยู่แล้วลุงรอด้วย โอ้ยไอตัวฟ้านี่มันใครวะเนี่ย
ตามไม่หยุดเลยครับผม
โอ้โห ลุงสะพานคนอย่างเยอะเลยนึกว่าซอมบี้บุก
มาดิมาดิเร็วมาดิเร็ว
ไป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 ด้วยไปด้วย
เร็วเร็ว ตามมาตามมาตามมา
โอ้โหลุงเสียงมันอยู่ใกล้มากเลยหมอนั่นน่ะ มันอยู่ใกล้มากเลยทุกคนเพนดีครับเพนดีครับอุ้ยอุ้ย ว้ายลุงขึ้นมาก็เจอเลย
ดีไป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 
ช่วยด้วยทุกคน ช่วยด้วย ไปแล้วว้าย
ขึ้นสลิงอ่ะขึ้นสลิงอ่ะ
มีคนสลิงมีคนสลิง
เอาสลิงมาสลิงไหมขึ้นสลิงไหม
มันมันมันสลิงไปแล้วอ่ะมันสลิงหาเราไปแล้วตัวหนึ่ง
เอาเอามาสลิงมาเอาสลิงมา
มามามาสลิงสลิงเขาจะสลิงไหนไอ้
สลิงนี่ดีกว่า
ไปแล้วไปอยู่แล้วลุงลุงรอด้วย
โอ้โห
เลือดเหลือสามร้อยแล้วเลือดลดรัวๆเลย เออไม่ให้ขึ้นมาโว้ย
อ่ะ
ถ้าใครบอกกัน โอ้ยคนหรือซอมบี้วะเนี่ยลุง
พอ
ลุงข้างล่างอย่างเยอะเลยอะตรงเนี้ยลุง
เราต้องหัวมันเราต้องต้องหัวมันต้องหัวมันต้องหัวมัน
ลุงลุงไป ไปไปแล้วไปแล้วไปอยู่แล้วไปอยู่แล้วไปดีกว่า ไปแล้ว ลาก่อนลุงตัวใครตัวมันเด้อ ตัวใครตัวมันเด้อไปแล้ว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 
อ๋อ
แต่มันมีตัวดักอยู่ตรงนั้นน่ะ
อุ้ย
มีตัวดักมีตัวดัก
หืม ไปแล้วตัวไปตัวมันเด้อ
เออ
มันมาได้ตัวเฮาเด้อมันมาได้ตัวเฮาเด้อ
ตกสลิงลงเลือดจะไม่เหลือแล้วไม่ได้โดนต่อยแล้วตกเขาตายเนี่ยแหละ ไอ้บอกโอ้โหโอ้ตรงนี้คนยังเยอะอะไปที่อื่นดีกว่า
หาแล้วต้องหาดีเอ็มแล้ว
เหมือนเล่นวิ่งไล่จับอะ เล่นวิ่งไล่จับทุกคนเล่นวิ่งไล่จับ อ่าวิ่งตามจัดไม่ทันสักคนแล้วตอนเนี้ย อ่ะชิปอ่ะชิป
ไม่แอบแล้วแต่มันต้องแอบแล้ว
เฮ้ยมันมันมีคนแต่มันไม่สนใจว้าวไปแล้วครับไปแล้วสลิงต่อแล้วครับ
เขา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 
โอ้มีคนขับรถเอ้ยอย่าขับรถดิอย่าขับรถโก้งโกงขับรถโกงเอ้ยอย่าขับรถอย่าขับรถเขาวิ่งกันเขาวิ่งกันตัดชึกตัดชึกนี่
มีคนรถเนี่ย โอ
ไปแล้วไปแล้ว ลาก่อนเพื่อน ลุงเป็นไงบ้างทำไมลุงเลือดเต็ม
อุ้ย ไปหาดีแอบแล้ว
หาที่แอบเลยหนีจะตายดองแล้วลุง
ไอ้เขาเขาเขาขึ้นติดดิดเขาขึ้นติดเขาขึ้นติดดิดขึ้นหลังคาเนี่ยวะ
ดีดขึ้นหลังคาเหรอเดี๋ยวเขาก็ดีดตามมา เดี๋ยวตอนนี้จะจะต้องวิ่งสู้ฟัดแบบกดให้เลือดจะเต็มก่อนตอนเนี้ย คือเราต้องทำยังไงให้เราต้องขึ้นป้อมก่อนไหม
เอ้ย เอาเอาไอ้ไว้ผมนะเดี๋ยวจะได้ผลิตหลายๆอันนะ
ลุงลุงจะมาเก็บไอ้วอลหรือใครเก็บเนี่ยมีตัววิ่งตามจะเต็มเลยเนี่ยตอนเนี้ย
วางอ่ะเอ้ยมันมันต้องเท่กันนะ
มาตรงอ้ายกะ นี่นะนี่นะ
วางเลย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 
ส่งไม้ต่อส่งไม้ต่อทุกคนส่งไม้ต่อ
วางอันเดียวก็
มีอันเดียวเมื่อกี้เพิ่งกดตั้งไป แต่จะขอแบบให้เลือดจะโอ้โหให้เลือดจะเต็มก่อน <laughs> ให้เลือดจะเต็มก่อน น่าสงสารพวกเขานะครับเนี่ย
วิ่งตัวก้นเป็นแสนเนี่ย
<laughs> ไม่ต้องมาพี่มีแฟนแล้วต้องมาตามจีบพี่ ลุงลุงลุงอยู่ไหนอะจะมีไอวอล
ตูมตัวก้นนี่
ตอยตอยแบบตอยเลยมันก่อ
เดี๋ยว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 
ยังนะยังนะ
เอาอุ้ย
โอ้โหไปแล้วลุงตัวใครตัวมันจัดไปละ อ่าจัดไม่ได้ตังเลยว่าวางแล้วนะ
อะไรอ่ะ
วางแล้ววางแล้ว
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปปิดตอนท้ายวง
ได้ได้อุ้ยลุงปั้นยังมามีไอวอลเดอร์ตอนเนี้ยไอวอลปั้นมามีนะ
โอเคโอเคตัวก้นอยู่ตัวก้นอยู่ดูแลอยู่ดูแลอยู่
เฮ้ยไอวอลใครไม่รู้หล่นนะเมื่อกี้อันนึง
ขึ้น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 
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้นแถมโดนต่อยด้วย
อุ้ยโอ้ ยโอ้ ยตาย
ลุงไอวอลที่ให้ไปอ่ะใช้หรือยัง
โอ้ตาย สามอันเลยอ่ะดูดิ
แล้วจัดไม่มีสักอันแล้วดูข้างหน้าจัดนี้
อ๋อ โดนรอบเดียวแตกเลย
โอ้ ไป
อีหยังวะเนี่ย
แล้วเลือดจะเหลือร้อยแปดสิบป่ะรอบเดียวเองอาจจะต้องห้ามตกเขา รอรอรอให้พวกนั้นไปตีกันไม่รู้อะไรไม่รู้เนี่ยตอนเนี้ย อะไรไม่รู้เนี่ยเสียงเท้าเต็มหลังหูเลยนี่
<laughs>
สับขาหลอก
ปิดไอวอลอ่ะปิดไอวอลอะปิดไอวอลแล้วตะแล้วกับปั๊มยาอะ
ดู
ปิดเสร็จแล้วเกาอ่ะนี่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 เนี่ยนี่เนี่ย
โอ้ โอ้โห ในในรูเนี่ยนะ
เออในรูในรูเนี่ย
จะดีเหรอมันเยอะมากเลยนะลุงกว่าไอ้วอจะแบบจะด้องอ่ะ
ก็ กะมันจะมันจะไอ้มูนั่นมันก็ตีกันไงมันจะ มันก็ฟันกันนะกะเออ
อุ้ยลุง
โอ้โอ้ตายตายตาย
อย่า อย่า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  อย่า ลุงพันยาไม่ได้แล้วพันยาไม่ได้เลย
ไปหาไปหาปองหาปองแล้วหาปองแล้ว
ป่องหรือป้อมป้อมไหมป้อมป้อม
ป้อมก็ได้ป้อมป้อมป้อมเออมันจะได้ตีกันนั่นนั่นตัวก้นมาเออ
ใช่ไหมใช่ไหม ป้อมเดี๋ยวหาป้อมแป๊บป้อมป้อมโอ้ย หัว
ป้อมดิอ่ะป้อมดิ
ป้อมตรงนี้ไม่ได้มันอยู่นอกวงนี่
กับป้อมยาคำเดียวกะ
ปั๊มยากะ ไอ้พวกนี้ก็ไม่ไม่ปล่อยให้ตัดปั๊มยาเลยเว้ย
ต่างกันนะ
อุ้ย ปาดซ้ายเพื่อหวังผล ลง <laughs> ยู เอ มีคนเยอะพอ ไม่เอาไปก่อนพี่ขอวิ่งก่อนมันจะไม่เอารางวัลเหรอฮะรางวัลน่ะหกสิบแปดเพชรแต่ไม่เอาเหรอ ปองปองตังบนกะ มาหาหาที่พันยาก่อน
อ่าเต็มตัวก้นเต็มตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
โอเคไอวอลสองลูกลุง ยาจะมีกี่อันอะยามีสามอันเองได้อยู่
โอ้ โห
โอ้
ยาหมกกุ้มยาหมกกุ้ม
หืมต้องไปหาศพคนอื่นแฮะจัดว่า มีคนเสียชีวิตว่ะโอ้โหโอ้โหตรงนี้คนเยอะมาก ตรงนี้คนเยอะมาก
ตั้ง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 เออปรับยาเนี่ย
พันยามา ช่วยด้วยซอมบี้บุกทุกคนช่วยด้วยซอมบี้บุก
ถ้ามันแตกไม่หนีนะ ถ้ามันแตกไม่หนีเนี่ยนะเออเดี๋ยวเรามาตีกันตอนนอกเรามาสู้
มีสองอันมีสองอันเออเออข้างนอกลุงวง
เอาวงมาวงมา วงมา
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 โอ้ตาย
ช่วยช่วยโอ้โหดูโอ้โห้
โอ
ทุกคนช่วยหน่อยช่วยเจาะไอวอลหน่อย
เอา เรียบร้อย
โอ้ โอ้เจาะไอวอลให้หน่อย
โอ้ วิ่ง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 
ตกลงก็จะมาจะมาพันยาเพื่ออะไรเดี๋ยวเรา
ก็บอกเอาอยู่ในวงแล้ว
เดี๋ยวก่อนเราเรามีสลิงตรงนี้นี่หว่านี่เราสลิง
หาหา หาส้มมันหาส้มมันหาส้มมันหาส้มหาส้มเก็บยา
เออ
<laughs>
สับขาหลอกตัดเชือกไม่ได้ด้วยนะเนี่ย อุ้ย อุ้ย อุ้ย
แล้วหลุมมีส้มอ่ะหลุมมีส้มอ่ะ
ตรงไหนอ๋ออ๋อหันหันอยู่ต้องสลิงปิ๊กไปเอามันอยู่ตรงสลิงอ่ะอันหนึ่ง
ลงลงนี่เลย เก็บแล้วก็ไปหาปองอยู่ปองอยู่อยู่ในวงอ่ะ
โอ้มันไม่มีปองอยู่แล้วตัดเชือกตรงนี้ตัดเดี๋ยวเดี๋ยวตัดเชือกตรงนี้
มี ลงลง ลงวงว่ะ
เอาเอาเอายาก่อนเอายาก่อน ยามีที่ไหนนี่
ตายวง
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายเดี๋ยวเราสลิงเดี๋ยวเราสลิง
ตายตาย
ไม่ตายไม่ตายนี่รอดเลือดสิบเอ็ด และไอ้นี่มันวิ่งมาแล้วเออลง
ลงเลยลงเลย
ลง
เรียบร้อย
รอดรอด โอ้ย โอ้ยโอ้ย
เอ้า <laughs> ตาย อ๋อ
โอ้หนีมาตั้งนานตกเขาตายอ่ะ
อ๋อ้
โอ โอ้
ฆ่าตัวตายเฉยเลย
โอ้ยทำไมคนดูโหดร้ายอ่ะมาไล่ทำร้ายเราอ่ะดูดิ
โอ้ เขามีแผนแล้วเขามีแผนแล้ว เขาเขาหู้แผนละ
หูแผนแล้วไหมเนาะ
มีแผนละมีแผนละเขาหัวเขาหัวแล้วว่าคนเล่นจะได้ละ
พันยาพันยาหือหือตายแล้วบอตายแล้วบอหือหือตายแล้วบอตายแล้วบอ มีคนตายมีคนตาย
อ่า
อะเฮือกเฮ้ยใครรอด <laughs> แต่ที่หนึ่งไม่ได้รางวัลอะ
ไอ้นี่ ไอ้นี่ไงที่ที่เราเมื่อกี้
โอ้ตีน้องเมฆเฮ้ยแต่ได้หนึ่งคิวว่ะไม่ได้รางวัลหรอกเราอะก็ได้แค่ชัยชนะ <laughs> แต่เราไม่ได้สมบัติ ตอนนี้เดี๋ยวเรามานับคิวก่อนว่าทีมไหนคิวเยอะสุด ที่สองได้สี่คิวที่สามหกคิวนะทีมที่สามนะทีมที่สามหกคิวทีมที่สี่ห้าคิวตอนนี้มีทีมที่สามคิวเยอะสุดทีมที่เจ็ดห้าคิว ทีมอื่นไม่มีคิวทีมที่ได้รางวัลก็คือทีมที่สามนะคะชาริฟไงกับมือขวาเทนนะคะสองคนนี้ได้รางวัลนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะแล้วสำหรับใครนะคะที่อยากมาเล่นสร้างห้องสนุกๆกันอย่างนี้นะคะอย่าลืมไปติดตามรับชมนะใน Fanpage Jasminniiz Channel นะคะเราจะสร้างห้องเล่นกันทุกๆวันอาทิตย์นะคะแล้วเจอกันค่ะเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะ
ไอ้
รอดรอด โอ้ย โอ้ยโอ้ย
เอ้า
โอ้หนีมาตั้งนานตกเขาตายอ่ะ
อ๋อ
โอ้